สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสหายหาสาระนะครับวันนี้อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับถอนเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะครับก็เป็นวันอาทิตย์นะมีกิจกรรมให้แลกนะครับก็คือช่วง 9:09 นนะครับถ้าใครแลกทันเนี่ยก็จะรับไป10 บาทนะครับตัวนี้มันเข้ามาช่วงบ่ายนะถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับก็คือจะแลกวันละ1 บาทได้นะครับ ตัวนี้ก็คือมันจะมีให้แลกก็คือเวลา 7 นาฬิกา และ 17 นาฬิกานะครับแลก1วันได้1ครั้งนะครับก็ประมาณนี้เลยอันนี้ผมแลกช่วงเย็นนะครับ เดี๋ยวเปิดดูนิดนึงนะครับในส่วนของ10 บาทเนี่ยก็สำเร็จไปที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของถอน1 บาทเนี่ยผมเพิ่ง กดถอนไปนะครับ ช่วงเวลา 17:40 น.นะครับก็ รอเข้านะครับแต่ตัว10 บาทเนี่ยเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะ แจกอั่งเปาให้นะครับอันนี้เป็นเงินจำนวน20 บาทนะครับสุ่ม10 คนนะ หลังจากที่ผมลงคลิปไปแล้ว 10-20 นาทีนะครับถ้าใครทันก็ขอโชคดีนะครับโอเคทีนี้มาดูในส่วนของ การเล่นนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็รับไปแล้วนะครับก็คือ100คะแนนนะครับวันหนึ่งมันจำกัดวันละ50คะแนนนะแต่ว่าดูโฆษณาจะได้คะแนนพิเศษเพิ่มนะครับอีก50คะแนนนะครับก็เป็น100คะแนนพอดีนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการแลกเนี่ยเราก็สะสมคะแนนนะครับ ผมแนะนำให้สะสมแลกวันละ1 บาทพอนะครับแล้วก็แลกวันอาทิตย์อีกรอบหนึ่งก็คือแลก10 บาทนะครับเฉลี่ยก็คืออาทิตย์หนึ่งเราจะได้วันละ10อาทิตย์ละ17 บาทนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าผมแลกอาทิตย์หนึ่งได้เท่าไหร่นะครับก็อันนี้ วันที่ ตัวนี้1 บาทนะครับอันนี้วันอาทิตย์เดี๋ยวต่อมาก็เป็นตัวที่2นะครับอันนี้2 บาทวันที่18 3 บาท4 บาท5 บาท6 บาท7 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้อีกอันนึงก็จะเป็นแลกวันอาทิตย์นะครับอันนี้ถ้าเรา แลกทันเนี่ยเราก็จะได้ทุกวันนะครับสำหรับเงินตัวนี้นะครับเฉลี่ยเนี่ยผมได้วันละ17นะโอเคทีนี้มาดูในส่วนของTrue Money Wallet นะครับ มาดูกันว่าเราจะได้เงินเข้าไหมนะครับ ก็มีเงินเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้กดถอนไปช่วง 9 นาฬิกานะครับ อันนี้เข้าช่วงบ่ายนะ2 ชั่วโมงก็เข้าแล้วนะครับอีกอันนึงก็จะเข้า1 บาทนะครับอันนี้ถอนทุกวันนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ แอปหาเงินออนไลน์ True Money Wallet นะครับเดี๋ยวผมกดซองอั่งเปาไว้ดีกว่า20 บาทนะครับจำนวน10 คนนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ